สวัสดีครับ วันนี้เป็นคืนวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปวิดีโอ ให้ชมบรรยากาศนะครับ การหาแมงนะครับ แมลงชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชาวเหนือเขานิยมกิน แล้วก็
นั่นน่ะ
มีพื้นที่ทางภาคอีสาน แล้วก็ภาคอื่นๆนะฮะ นี่ชื่อแมงแมงเหรอ
แมงนุน
แมงนูน นี่ดูน้องผมกัน ดูสภาพ
ยังยังถ่ายเป็นอายเป็นก้าแก้เสื้อแล้วพี่
<laughs> ฮะอายเหรอไม่ต้องอายครับ
จะลองกล้องใหม่อ่ะ
อ่า ฉลองกล้องใหม่ก่อน
นั่น
แมงนูนเนาะนะ
แมงนุนแมงนุน
นี่นักกันนี่นักเหมือนกันเนาะ
แน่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 เออ
โอ้สุดยอด
ตัวนักนี่ก่อนพี่มา
ว่าถ้านักหรือนี่ก่อน
เหรอ
ตัวนักนี่ก่อน
นี่นะ อันนี้ทรายทรายมาเจ้าแล้วนะ
ผมยัง
ไป
อันนี้คือฝาดมาตะกี้เนี่ยมันก่อนครับ
เออขี้น่ะ
โอ้ใครเหรอพ่อพูดมึงอะ
เออ
ดูเนี่ยดู ในแบบจำเป็น
ที่มันมาถ่ายเรารูปรูปลับๆอ่ะ
ตะกี้นะ นะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูเรา
ไปชมวิธีการฟาดนะครับ นี่ฮะ
ก็มาครับ
<laughs> คือเขาจะหาไม้ยาวๆนะครับ มาฟาด บริเวณต้นที่มันแมลงไม่จับนะฮะ ส่วนมากก็จะเป็นต้นมะขามนะ ต้นมะขามต้นใหญ่เลย แล้วก็ที่ที่แมลงก็จะบินตกลงมานะครับ แล้วก็มาที่ไฟที่เขาจุด ที่เขาเอ่อเปิดไว้นะครับข้างล่างนะฮะ ก็จะมีเสือนะ ดู
หมวย
เอาวัน
อีกเหรอเหนื่อยอ่ะ
ฮะ
อีกอ่ะ
หมวยอะไรพี่
โอ้เป็นแห้งเบาเมื่อยมอย <laughs> เนี่ยไม้ยาวๆเลย
โอ้โห พี่ฝ่ายกำเดียว
ก็ยืมเหรอ
ฮะ
เอาไว้ไปถ่ายคลิปอีน้ำอีนี่มันมือกล้อง
ไหนอ่ะ
โทรศัพท์มาตันมันบ่เฮ้ย
โอ้ แน่นอนนะ
โอ้มันฟูเกิน ว่าไอรินน่ะมันจำหนึ่งต้อมที่โลกไก่นะลุงต้อมลุงต้อมน่ะ
ไอ้นี่นะ จำ จำได้เหรอ
เออ
ห้องเปิดห้องไงอีปุ๊ก ห้องอีปุ๊ก
<laughs> หน้าหน้าขอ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 
อ้าว
หันมาบางงานเนาะ
หัน
เดี๋ยวเออ ดูฮะ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
เอาอีกเอาอีกเออ
ตัวใหญ่เนาะ
แต่
โอเคครับผม
พวกอ่ะ
แต่ว่าสมาต้องมาฝนตกเลยอ่ะเพราะฝนตกเลย
ตะวานะ
แต่ว่า
อันนี้ลูก
ส่วนมากมันออก ออกแบบ
มันนั่นเลย
ฮะ
อีกเรื่องนี้เก็บสี่ห้าวันก่อน
แรกมันไปนี่นะ แต่ว่าน้ำอันสองอันนี่ยังน้อยอยู่
อ๋อถ้าแรง อ๋ออันนี้นี่น้อยถ้าถ้ามันแรงนี่มันบักใครออกอ่ะ
บอกฝนตก วันที่ผมไปยืมอาศัยไปพี่อ่ะ เอา
อ๋อ
ฝนตกบ่เหลืองต้มตกไปตรงไหน
นึกเนี่ย
วันนี้เหรอ
บอกสีสองเมียน่ะพี่ไม่จุกให้เตี้ยน่ะ
ว่าไป ว่าไปตะเลกได้ไหมอ่ะ
ไม่เห็น
ตกสีสองเมียน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแฮม
เนี่ยเอาไอ้นี่มาหาหมอฝนตกไปบ้างอ่ะ
เนี่ย
ทุกฝนนึงลมอ่ะ
อืม ถือว่าได้นั่งกันนะ ถ้าตัวใหญ่
โอ้ ตัวมันน้อยเดียว
หืม
นี่มันตัวน้อยถ้าตัวใหญ่ไม่ตัว
ตัวน้อยเหรอ
อืม
โมโหไม่มือนี่ก็มีก็ตัวใหญ่
โอ้โอ้โอ้
ถ้านี่น้อย
เอาลงลุ่มลงลุ่ม เออนี่เห็นชัดเลย สุดยอด
ต้องแป้งเหรอกล้องเนี่ย
ฮะ
สามไป
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ อันนี้เราไปคั่วเนาะ
สามไป นอกจากเป็นก็โกก็โกนี่หมื่นไปเขาก็ทำได้เลย สามไป
เอ๊ะ
อ่า
ได้ได้หื่นนี่ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นกล้องติดอยู่น่ะไอ้ต้องกับกล้องติดอยู่หรอ
จะเอาติด อันนี้ไอ้น้ำอิงอ่ะ
หมดแล้วนะ
เอาละ
อ๋อพอละ มาคือมันได้ใหญ่ห้อง
เอาเหรอ เอาเอาเหรอเอาถุงมาใส่
เอามาไปยังครับมาไปยังมาไปยัง
โห
มาดูวิธีการเอาไปนะ
โอ้กล้าใส่ไฟกับไปมันน่า
ก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นไอ้ไอ้เนี่ย
อ้าว
ยกยกสายไฟไว้อัพก้นเข้า
กล้าใครต้องมันอะไรอ่ะ
นะ
เออเดี๋ยวเอาแป้งไป
เนี่ยหมดน้ำเต็มหน่อยล่ะน้ำหน่อย
เอาเลยเลย
กินกันอืม
อืมเดี๋ยววะ
โอ้ด้วยกัน
ไปยังไปยังไปยัง นะฮะ พอดีมาช้าไป
ทำหน้าหน่อย
ไม่ได้ช่วยเขาทำนะ ก็ถ้าเกิดเป็นหน้าแล้งนะครับคือแมลงนี่เป็นแมลง แมลงนุนนะครับภาษาภาคเหนือว่าแมลงนุน ก็จะ เนี่ยฮะมาเก็บอย่างเงี้ยฮะตอนกลางคืนนะฮะ แมลงพวกนี้ก็จะบินมาจับไอ้พวกต้นมะขาม หรือว่าพวกต้นไม้ต่างๆที่มียอดเขียวๆนะ นะแล้วก็ สักประมาณสักทุ่มหนึ่ง เขาก็จะมาเก็บอย่างเงี้ยครับตามต้นไม้นะฮะ อันนี้เป็นต้นมะขามใหญ่เลยนะฮะ ปีนี้เป็นปีที่แล้งจัดนะครับก็เลยแมลงพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยจะจะมีเท่าไหร่นะครับ ขนาดไม่มีเท่าไหร่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับพอเอาเรื่องเหมือนกันนะ
นี่ไปไหนมา
ฮะ
เจ้า
อยู่โรงงาน
ก็บอกไปยิงมันน่ะกินมันถ้าออกจนอย่างนี้
นะ เออ <laughs> ตอนนี้เอาไอ้ต้นนะฮะ มีต้นมะขามอยู่สองต้นนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่สองเมื่อกี้นึกว่าจะพอละ ก็ไอ้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็พอๆนะครับสูงก็ประมาณ สักเลยหลังคาบ้านไปนิดหน่อยนะ ถ่ายภาพบ้างเห็นบ้างไม่เห็นบ้างขออภัยนะครับสูงพอเรื่องเหมือนกัน นี่ก็ต้นมะขามต้นหนึ่งนะครับไปดูวิธีการเขาเอาลงนะ มากันสามคนอะ น้ำมนต์มาครับ
โอ้
ฮะ
น้ำมนต์วันนั่นต้องหามัน
นภัสเหรอ
นภัสอยู่ใกล้
อ๋อดูละออน เอาแต่ได้ปุ๊บ นี่ฮะมือฟาดของเราอยู่นู้นนะ <laughs> ที่มืดๆคอยดูผลงานนะฮะ
คุณกับ เพศ
ดู
โอ้โหยอดอย่าง
ระวังสายไฟ
ตอนแมงมันมานั่นได้นักเหรอ
ได้ได้เยอะเหมือนกันครับได้ได้ประมาณสักขวดลิตรอะลิตรเกินอะ
อ๋อ
มันออกมันกำลังเคยออกไง แล้วฮื้อน้ำมนต์แบบไปคุดอะ
เอาไป พูดอ่ะ
ครับไปคุดแล้วก็ที่นี่มันห่างหายไปสัก สามสี่ปีอะแล้วมันกำลังมาออก
พูดแล้ว
ต่อนะคะ
ครับ
นี่มันนี่สีตัวใหญ่เลยตรงมันนี่ก่อน
นี่ตัวใหญ่อะ เอาแล้วนะครับฟาดละ
ตัวนั่นมันน้อยเลยนี่นะ
โอ้
เออเออ
เอา
พอมันไต่ขึ้นมานี่กันน่ะ
โอ้โหอันนี้มันหลังคาเอาไว้ก่อนหลังคาเอาไว้ก่อน
ลงมา
นะครับถือไม้ฟาด นี่คือฟาดแล้วบักขาไหมก่อนบุ๊ก นี่ฟาดด้านในบักขาไหมก่อน
หกโมงเลยอ่ะ คือเก็บหมดเลย
เออแซวเล่น
โอ้มาแต่ว่านักอ่ะ
แต่ว่าน่ะ
แต่ว่านัก
เห็นแต่ลงตีในในคลิปนั้นมันก่อน
เออที่ไหนก็ลงอ่ะ
อย่าฟาดโดนกันนะ
น้ำโคน้ำกัน
อืม
ระวังนะระวัง
คู่นี้แค่ย่างก่อน
ผูกกันเหนื่อยเนาะผูกวันพักผ่อนนะ มันต้องรอฝนตกก่อนก่อน
แม่น
โต๊ะมันจะออกนะ
มันต้องรอฝนตกก่อน นะครับแมลงถึงเยอะๆ ตัวนี้ไม่ค่อยเยอะนะ บักบักไข่นักเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้
หรือว่ายังไม่ได้ฟาดแต่
แต่ว่านี่ต้อง พอตก
คือ อ๋อคือนี่คือสามวันมาแล้วเอาทุกวัน
สาม ให้ไปสามวันมันแล้ว
อืมตัวนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ
ชอบมึงเมาสัมผัสนั่นหรอ
สัมภาษณ์ครับต้องสัมภาษณ์คลิปคลิปเป็นตัวอย่างแล้วกัน
อืม
ก็คือ เพื่อน ได้ดูเนาะ
อ่ะ
ได้ดูตัวอย่างพอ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 
ต่าง
เนี่ย
ต่าง
เอาปอเหรอบอกฟาดอะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาฮะเราจะนั่ง
มันน่ากามาพูกอ่ะ
<laughs> หมดเลย
พูกอ่ะ
สร้างมาว่ะเอ้ย
สร้างภาพก่อน
โอ้แต่ว่าแต่คืนนะเคาะอีเลยนะแต่คืนเคาะไปกองอีเลยนะ
ไม่ต้องสร้างภาพก็ได้เนี่ย ก็คือได้เยอะอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มันมันก็ลุกลุกเลย
โอ้โห
โอ้นี่เยอะ
คืนนะเคาะกำนี่กองให้เลยเมื่อคืนนะ
มาแล้วตกมันก่อนกัน ว่าเออไปเตอเลย
ซื้อทั้งก็โป้มเล่นนะ
อืม
ตัวนี้ตัวใหญ่มาหน่อย
ตัวใหญ่หน่อย
ใหญ่มันหน่อย
ต้อมเอาหู
บอบอไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้ หน้าเขาก็ปกินสองคำวันละ
อืมไม่เอาเดี๋ยวมาอัพคลิปวิดีโอให้ดูไปได้
ต้องมาใส่เอา
จมูกได้ดู ไม่มีนะฮะ
ได้ไฟว่า
หมดแล้ว
พี่ต้อมทำไมมีแต่คลิปทำไมไม่เอาตัวมันมา
<laughs> นะ เอออี้ไว้กันนะ
แม่ไว้
ที่ใครจะสงสัยเนาะ
โอ้
เออ
จะไม่ต้องไปได้กิน
พี่ต้อมจริงหรือจริงหรือปลอมเนี่ยคลิปจริงหรือคลิปปลอมเนี่ย
ครับ จริงหรือปลอม ตอนนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับพอดีเก็บมาสักสองสามวันแล้วนะ
ยังยังยังหมูกินเสื้อ
ครับก็จะพาวิดีโอไปคลิปนี้นะฮะ
ยังหมูกินเสื้อ
ภาพสุดท้ายฮะ นี่มือฟาด
อันนี้ตัวจริงเอ๊ะ
นี่ฟาดถือไปอันนี้อย่างครับ
แมงมัน
อ๋อ
เออแมงมันว่ะแมงนูน
แมงมุนกะ
แมงนูน โอ้ถ้าแมงถ้าแมงมันคือขนาดนี้นะสุดยอดนะ
โอ้ไอ้ต้องรวยแล้วไอ้ต้องรวยแล้ว
<laughs> รวยละ อันนี้แปลงก่อนถ้าเขาไปขายนะสมมติเออสมมตินะสมมติ
โอ้ยว่าแป้งกับแป้งนะเราถ้าถ้าการนั้นเป็นร้อยแล้วนะ
อันนี้นะครับ
ตอนนี้มีมีบ้านออกเลยพี่
อันนี้คือ แมงนูนนะฮะ
บ้านมี
แมงนูนนะเพราะว่า
มีบ้านออก
เออไม่ค่อยมีที่ไหนนะฮะก็คือมาเก็บที่นี่นะราคาขนาดนี้
อันนี้เบียร์ช้างนะครับอันนี้เบียร์ช้าง
เบียร์ช้างนะอันนี้รู้นะครับอันนี้คุ้นเคยอยู่ <laughs> คือราคาขนาดนี้นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทที่เขาซื้อขายกันนะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแมลงชนิดเมื่อกี้นะฮะ
ว่าว่านะคะเอาน้ำมันเข้าใส่หน้ารถดีใส่อย่าลำ
อ๋อวิธีการทำอะนะ
ได้ป่ะ
แต่เจ้าป้าไม่ถูกป๊อก
เพราะพี่อ่ะใส่ปีกับล้ำใส่
อ๋อ
แล้วแต่ ต้องหายเพื่อนหน้าก็ได้พี่
<laughs> โอเคครับผมจบไปได้ภาพนี้นะครับ
คืออย่างนะว่าจะเข้ามาเรื่องว่าได้ไงครับ